สวัสดีครับ วันนี้ก็มามาพูดถึงเกี่ยวกับนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีนะครับ อยากมีคุณภาพว่ามีการดำเนินงานอย่างไรนะครับ ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งการเรียนฟรี สิบห้า ปีก็มีนโยบายนะครับก็เป็นนโยบายสำคัญนะครับ ซึ่งเขาก็จัดเป็นรายการที่จัดให้เรียนฟรีเนี่ยมีอยู่ ห้า หมวดด้วยกันนะครับ ห้า หมวดด้วยกันก็คือ หนึ่ง ค่าเล่าเรียนนะครับ สอง ค่าหนังสือเรียนนะครับ สาม ค่าอุปกรณ์การเรียนนะครับ สี่ เครื่องแบบนักเรียน ห้า และ ห้า นะครับ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ มี ห้า หมวดนะครับ ท่องไว้ให้ได้นะครับ ท่องไว้ให้ได้ ห้า หมวดนะครับ หนึ่ง ค่าเล่าเรียน สอง ค่าหนังสือเรียน สาม ค่าอุปกรณ์การเรียน สี่ เครื่องแบบนักเรียน ห้า กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับสำหรับ รายการที่จัดให้ฟรีนะครับ ห้า หมวดนะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับ ค่าเล่าเรียนนะครับ